กลัว
นี่ ช็อต
ว้าว คือยมมากเหงื่อไหลไม่หยุดแล้วก็กลัวตายมากตอนเนี้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ โอ๊ย เปิดคลิปค่ะที่นอนเลย ก็คือ เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนอีกแล้ว คือเปิดคลิปเหมือนเดิมปะ คือเปิดคลิปเหมือนเดิมมาก แต่ว่าเออ ก็นั่นแหละ ก็นัดเพื่อนที่น้ำตกไว้ตอน เก้าโมงเช้า แล้วเราก็คือเพิ่งตื่นแล้วหัวคือ หัวมันมาก เราจะต้องไปอาบน้ำสระผม แล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวให้เรียบร้อย เจอกันจ้ะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็คือ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป โอ้มืดมาก เราจะไป แต่งหน้าทำผมกัน เอ๊ะ เราบอก location ของวันนี้หรือยัง ไม่เป็นไรบอกซ้ำได้ วันนี้เราจะไปน้ำตกห้วยยางนะคะทุกคน ก็คือเพื่อนก็คือต้องวิ่งรถจากประจวบลงมาที่ห้วยยางก็คือ ไกลมาก แต่ว่าก็นั่นแหละ เจอกันค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คือเราอาบน้ำแต่งหน้าทำผมแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปรอเพื่อนๆกันค่ะ เพราะว่า เพื่อนๆบอกเราว่าใกล้จะถึงแล้วไปกันเลย
เรากำลังไปไหนสอง
เรากำลังจะไปเดินขึ้นน้ำตกกันค่ะทุกคน
เอ้ยทำไม My friend เราทั้งหลาย หน้าตาดูไม่สดชื่น
จริงทำไมถึงดูไม่สดชื่น
นั่นสิ
ต่อไปค่ะทุกคน นี่เราถึง ถึงอะไร ถึง
ถึงทางเข้า
เออ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปชั้นที่หนึ่งกันนะคะ ตอนนี้เดินมาตั้งไกลแล้วยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยค่ะ นี่เพื่อนเราในกลุ่มเราจะอยู่กันกระจุกตรงนู้น ตอนนี้เรามาถ่ายตอนข้างหลังกันนะคะ
จะถึงแล้วปะโอ้ย ร้อนไหม ร้อนมาก
ร้อน
คือ เราไม่ค่อยได้มาทำอะไรแบบนี้ไง เราก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อย
ต้อง เรานอนอยู่แต่บ้านทำไมชีวิตเราต้องมาทำอะไรแบบนี้
<laughs> เราเอ้ยถึงแล้วเหรอ เย้
ทำไมไม่นั้นมึงแล้วเจอน้ำยัง
เจอแล้ว แต่ <laughs> น้ำนิดนึง ชั้นหนึ่งอะต้องขึ้นชั้นสอง ชั้นสาม อุ้ย แต่พอเราเจอชั้นหนึ่งแล้วชั้นสองชั้นสามมันก็มันก็ใกล้นะ
อ๋อโอเคได้ได้
มีห้องน้ำด้วย ฟินมากพี่อิงอุ้ยแสงสวยมาก
ต่อไปเราจะเดินขึ้นไปอีกนะคะ น้ำตกห้วยยางชั้นที่หนึ่งนะคะ ระหว่างทางเดินบันไดอาจจะชันนิดนึง ต้องระวังกันด้วยนะคะเพราะว่ามันจะมีขี้ตะไคร่ด้วย
ครับอ้วน
นี่ น้ำตกชั้นที่สองนะคะ
ไหน
นี่จะเป็นน้ำตกชั้นที่สองนะคะ
เดี๋ยวบอก
นี่จะมีคนมาลังไหลเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ แต่มันก็จะไม่ค่อยเยอะมาก ระหว่างทางเพื่อนเราก็จะแอบสงสัยนะคะ ว่าข้างในมีอะไร <laughs> นี่นะคะ
สวัสดีเพื่อน โอ้ยลื่น
เห็นไหมคะ อุบัติเหตุ <laughs> เห็นไหมคะ เฮ้ย
คือเราเจอกันอะ
ฟิลแฟนค่ะ
มึงเชื่อกูป่ะครั้งแรกที่กูเห็นน้ำตก
อ้าวไม่เคยเห็นน้ำตกเหรอ
ไม่
โอ้ my god
เคยเห็นแต่น้ำน้ำกิน
อ่า น้ำกิน
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งกันนะคะ
ถามว่าทำไมร้อนมันต้องถามทำไมต้องอ้วน
ระหว่างทางเดินก็ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือฝนมันตกแล้วขี้ตะไคร่มันจะเยอะมาก ระวังลื่นด้วยนะคะ นี่ ถึงแล้ว สวยมากเลยทุกคน นี่ เหมือนแก๊งอเวนเจอร์เลยอะ <laughs>
ต่อไหม
ฮะ
อ่ะ
ทางขึ้นอยู่นู่น นี่เหรอ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามทางขึ้นฝั่งนู้นไป
เหนื่อยอยู่
ซึ่งไปไหม
ไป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 
ค่ะ
ข้างบนวิวดีอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปน้ำตกฝั่งนู้นกัน ลื่นมาก เพื่อนกำลังปีนป่ายอย่างขมักเขม้น นี่นะคะต้องระวังด้วย นี่คือทางขึ้นอยู่ตรงนี้แต่เราเดินอีกน่าจะเดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องระวังกันด้วย
จะรอดไหมเนี่ย ไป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  เออไปอยู่ <laughs> มีปั๊มมีการปั๊มรอยเท้า แล้วก็ดูทาง หวาดเสียวมาก ทางแบบ หวาดเสียวเลยอะพี่อิง นี่ รอดพ้นมาได้แล้ว ว้าว ว้าว กูไม่รอดแล้ว เออไป <laughs> คือช่วงฝนตกอ่ะคืออย่าเพิ่งหามาดีกว่า
เพราะอะไรคะ
ลื่นไม่ไหวพี่อิง แล้วคือถ้าเราลื่นเราก็ต้อง แหกปากอันดับแรก
วันนี้เราได้นั่งพัก อยู่ชั้นที่
ชั้นสี่
ใช่
แล้วก็คือ
เหนื่อยมาก
โอ้ย
นี่ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้
โอ้ย
นี่ ช็อต
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วย
บอกว่าเมื่อกี้
save เรา
เกิดอะไรขึ้นกับแสนคะ
คือเกิดอาการหินลื่นสุดๆ
น่าจะได้แค่ชั้นนี้แล้วมั้งแสน
อืม
เราว่านะ
อุ้ยนั่นไงมีป้าย แต่
มึงกูกลัวลื่นจริงนะ
หินช้ำเอ้ยไปได้กูไปได้
ไปกันต่อ
หินอีกแล้วอ่ะ
ระวังลื่นกันด้วยนะคะ คือน่ากลัวมาก
สไลด์ไปเล่นน้ำหน่อยปะ
นี่ ในมุมกล้องอาจจะไม่สูงแต่ตอนนี้ที่เราเห็นคือสูง เราก็ได้ถึงชั้นห้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเย้ แต่เย่ไม่ออกแล้วค่ะเหนื่อยมาก
เอ็กซ์ไซส์สุดๆ เอ็กซ์ไซส์ว่าอะไร แปลว่าออกกำลังกาย
นี่ถึงชั้นที่ห้าแล้ว น้ำตก
เย้ น้ำตก
เย้ถึงชั้นห้าแล้ว
เย้ ไปลงไปครับ
ทอดลงได้อีกเหรอ
ป้ายเขียนบอกอยู่นะคะระวังลื่นแต่เราก็ ยังเดิน
อุ้ย
แล้วก็ลื่น
เราเราอยาก
นี่ชั้นนี้จะมีปลาด้วย
อุ้ยตรงนี้สวยเนาะ
ถึงชั้นสุดท้ายแล้วจริงๆเพราะว่าถ้าเดินขึ้นไปคือเขาปิดแล้วไม่สามารถขึ้นไปได้อีกเดี๋ยวจะซูมไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่มีปลาด้วย อุดมสมบูรณ์สุดๆ
อุ้ยน้ำเย็นมาก
ตอนนี้เราได้แผนกล้องกันแล้วนะคะ นี่สภาพแสงตอนนี้คือรู้สึกไงบ้างคะ
คือยมมากเหงื่อไหลไม่หยุดแล้วก็กลัวตายมากตอนเนี้ย
น้ำเย็นมากเลยนะคะน้ำใสมาก นี่เราได้ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะตัดไปถึงตอนที่เรากำลังจะเดินกลับกันนะคะ
เย่
ตอนถึงหน้าปากทาง
อะไร อะไรคือการที่ ขาลงลงแป๊บเดียวขาขึ้นกว่าจะขึ้นเสร็จ ใช่ป่ะพลอย เมื่อกี้ กว่าเราจะถึงชั้นห้าคือแบบ รู้สึกอุปสรรคมันเยอะเนาะ พอขาลงปุ๊บอะไรก็ไม่รู้เดินผ่านนี่ไม่ลื่นสักรอบหนึ่ง คือ คือแกล้งกันหรือเปล่า คือแอบคิดนะจ๊ะ ทางลงคือ ก็ฟิลมาก แล้วก็ไม่เหนื่อยเลย แต่ว่าขาขึ้นก็คือ ขาขึ้นคือไม่มีความสุขเลย พอลงปุ๊บมีความสุขแล้ว คือ รีบไปไหน
นี่ นั่งพัก
ลบลบดีไซน์
พร้อมพัดลมหนึ่งตัว แต่พวกเรามีกันอยู่ สี่ตน <laughs> แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หนึ่งนะคะ นะคะเราได้จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว อะไรดี อี พี หน้าเรามาพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย